หาเสียงโค้งสุดท้ายสัปดาห์นี้นะคะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นไปอย่างเข้มข้นพรรคที่เคยปักหลักในพื้นที่อย่างพรรคประชาชาติก็หวังจะดึงคะแนนเสียงของเยาวชนส่งต่อคนรุ่นใหม่มาทำหน้าที่ทางการเมืองส่วนพรรคประชาชนพรรคประชาธิปัตย์ก็เดินสายเช่นกันค่ะ เช้านี้พรรคประชาธิปัตย์นำเสนอโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคนะคะไปพื้นที่จังหวัดตรังไปช่วยลูกพรรค4 เขตหาเสียงมีกำหนดการตลอดทั้งวันเริ่มตั้งแต่เช้าที่ขบวนรถแห่จะไปตามพื้นที่ย่านการค้าชุมชนและก็มีผู้ที่มาร่วมสนับสนุนให้กำลังใจในจังหวัดตรังมาถ่ายรูปกันอย่างคึกคัก เย็นวันนี้ขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5ก่อนหน้านั้นเมื่อวานนะคะคุณชวนหลีกภัยลงพื้นที่ไปที่ภูเก็ตหาเสียงในพื้นที่เขต 3 เดินทางไปพบปะประชาชนบริเวณตลาดโก้เบงบ้านพรก่อนเปิดเวทีปราศัยย่อยค่ะชี้แจงนโยบายพรรคที่จะเข้าไปแก้ปัญหาต่างๆแล้วก็ยังเดินทางไปที่มัสยิดมูการ่มบ้านบางเทาตำบลเชิงทะเลไปพบกับ ชาวไทยมุสลิมในพื้นที่นะคะ
ตลาดนะครับพี่น้องบันทอนนะครับ
มีการกล่าวปราศัยถึงผลงานที่ผ่านมาในสมัยที่เป็นรัฐบาลและเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะเรื่องการประกาศวันอสม.และเริ่มต้นจ่ายค่าตอบแทนให้กับอสม.
พ่อแม่พี่น้องแม่ค้าในร้านทุกคน ออกมา 57 ปีนะครับ รุ่นเดียวกับผมนี้ สสจังหวัดภูเก็ตเลยทำงานให้พี่น้อง
ซึ่งมีผลมาจนถึงปัจจุบัน
ใช้
นอกจากนี้ยังพาดพิงไปถึงการทำงานของนักการเมืองบางคนที่มุ่งหาผลประโยชน์นำมาซึ่งการคอร์รัปชันและใช้จ่ายเงินซื้อเสียง
อะไรเทียบของคดี ในนี้นะ ไม่มีพ้นไปถึงเจอื่น ได้รับเบี้ยสูงอายุ 600 700 800ในร้านนี่ก็มีหลายคน
จนได้รับตำแหน่งแล้วก็เข้าไป รวมตัวกับข้าราชการ
ที่เสือมู่เสืออะไรต้องโลกก็ไม่ได้กิน
ที่ประพฤติไม่ดี นอกจากนี้ยังกล่าวถึงรัฐบาลของนายทักษิณว่าเมืองใต้ไม่ได้พัฒนาเพราะว่าไม่ได้เลือกเขา
ทำไมนั้นก็เรียกว่าโคตรงูโคตั้งโคตร สอนรัฐบาล แต่ว่ามันมาเปลี่ยนแปลงคือ
ส่วนจังหวัดยะลาเมื่อคืนมีเวทีปราศัย2พรรคการเมืองค่ะพรรคประชาชนและพรรคประชาชาติพรรคประชาชาติใช้พื้นที่ยะลาปาร์ค
ที่ เกิดอยู่ที่ยะหาครับ แล้วก็มาเติบโต
จัดเวทีปราศัยย่อยภายใต้ธีม
ในเมืองยะลามาเรียนโรงเรียนเอกชน
The Power of Pemuda นะคะ
หน้าไม่พอฮะ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องอยู่ตรงกลางของแถวครับนั่นหมายความว่าอะไร
แวรุงทำไมต้องประชาชาติ
นั่นหมายความว่าเราจะต้องพัฒนาศักยภาพ
ท่ามกลางกลุ่มเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ที่มาร่วมกันอย่างคึกคัก
ผู้แทนราษฎรท่านกรรมการบริหารพรรค
นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานที่ปรึกษาพรรคประชาชาติ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาว
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคก็ร่วมขึ้นเวทีปราศัยด้วย
ท่าน ครับ เอายะลานะครับ นี่เลย
นายวันมูฮัมหมัดได้
คนรุ่นใหม่ หนึ่งคนหนึ่งในสาม
กล่าวย้ำถึง
รุ่นใหม่
ทิศทางการทำงานของพรรคประชาชาติว่าพรรคมีเจตนารมณ์ชัดเจนในการสร้างและส่งต่อคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่ทางการเมืองอย่างเป็นระบบไม่ใช่พรรคของคนรุ่นใดรุ่นหนึ่งแต่เป็นสถาบันทางการเมืองที่จะเปิดพื้นที่ให้ทุกช่วงวัยทุกชาติพันธุ์
แต่เป็นรุ่นที่มีคุณภาพครับ การศึกษาเนี่ย หมายว่าจาก 7ใน 13 คนข้างมากครับคนรุ่นใหม่มากนะครับ มาจังหวัดชายแดนภาคใต้จาก2 คนที่สงขลา
และทุกศาสนาฟังเสียงคุณวันมูฮัมหมัดนอค่ะ
ทำไมเราไม่ส่งทั่วประเทศ นะครับทำไมเราไม่ส่งทั่วประเทศ ก็ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านกรรมการบริหารพรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาว ยะลา วันนี้เห็นว่าเป็นจัดของเรื่อง ผู้มาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของวัยรุ่น ถึงแม้จะเป็นรุ่นเก่า หรือรุ่นใหม่แต่เป็นรุ่นที่มีคุณภาพครับ การศึกษาเนี่ย
พรรคประชาชนใช้พื้นที่สนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลานะคะนำโดยนายรังสิมันต์โรม ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อมีกระแสตอบรับจากประชาชนที่เรียกว่าค่อนข้างคึกคักเกินคาดสะท้อนความตื่นตัวทางการเมืองของผู้ที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายรังสิมันต์บอกว่าตกใจแล้วก็ดีใจที่เห็นประชาชนออกมามีส่วนร่วมทางการเมืองกันอย่างคึกคักตั้งแต่เวทีมินิปราศัยที่สายบุรีไปจนถึงการแห่รถรอบเมืองยะลานี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าประชาชนต้องการความหวังใหม่หลังจากเผชิญกับปัญหาเดิมๆมายาวนานหลายทศวรรษ และระบุได้ว่าปัญหาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้มีแค่เรื่องความมั่นคงหรือกระบวนการสันติภาพเท่านั้นแต่ก็ยังรวมไปถึงปัญหาคอร์รัปชันและยาเสพติดที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องและย้ำว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีทางเลือก2ทางคือทางเลือกเดิมหรือเลือกความเปลี่ยนแปลง
ผมคิดว่ามันมีทุกรูปแบบนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยให้กำลังใจ ส่วนใหญ่ก็ยืนยันว่าจะเลือกพรรคส้ม2ใบ นะครับ อาจจะมีมาเล่าปัญหาเหมือนกันนะครับ อาจจะมีมาเล่าปัญหาเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของความสงบนะครับ ปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับ โดยเฉพาะปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับสำหรับคนที่นี่นะครับ ทั้งนั้นนี่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่นี่อยู่ห่างแหล่งผลิตมากนะฮะ แหล่งผลิตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ทางเหนือของประเทศ ดังนั้นเนี่ยการที่คนที่นี่เจอกับปัญหายาเสพติดเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบราชการที่มีอยู่
และวันนี้พรรคประชาชนจะไปที่สงขลานะคะไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่บริเวณสถานีรถไฟหาดใหญ่ค่ะ
รัฐบาลใน หลังจากเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ขึ้นเป็นใบสีเหลืองนะครับ พี่น้องครับ